อยากบอกอะไรถ้าครอบครัวเขาดูอยู่
สมมติคุยกับแม่เขาอยู่
ผมจะดูแลเค้กส้มให้สมกับเป็นลูกของแม่นะครับ
แล้วจะแต่งงานกับคนนี้ไหม
แล้วแต่แต่งงานกับคนนี้ไหม
ไม่ ตอบสิ
อะไรนะ
ตอบให้ตอบแล้วจะแต่งงาน
คือมีหลายคนบอกว่าแต่งงานไหมผมคุยกับน้องเขาผมอยากให้
เออรักจริงแต่งงานไหม ยังไม่ถึงเวลานั้น
ชีวิตมีความสุขในทุกๆวัน
อืม
ส่วนแต่งงานเมื่อไหร่นั้น แล้วจะบอกเอ่ย
อืม
อ๋อมี เอส เอ็ม เอส มาจากคุณแม่ของคุณเอ้ย
เอาอีกแล้วมีคนมา
มา
เอาแล้ว
อีกแล้ว
อุ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าบอกนะว่าคุณแม่ของน้องมา
ไม่ผมว่าไม่ใช่แม่เป็นคนมาทำนายอีกแล้ว
เหรอ
ผมมีความรู้สึกนะ
สวัสดี
อุ้ย
นั่น
เอาเอางี้เอางี้ไหมถ้าอย่างนั้นนะให้เขามาทำนายว่าพี่หอยอะจะได้แต่งกับคนนี้ไหมเอาไหม
เออ
อ๋อดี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 
อ่ะงั้น
มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับติ๊กกลิ่นเส
ติ๊กกลิ่นเซ
สวัสดีครับ
เอ้ยอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อาการฝีมะม่วงแตกยังมีอยู่เหมือนเดิมเหรอครับ
สวัสดีฮะ
ใช่เหรอครับ
แล้วเดินมาเหมือนมากเลยสาธุขอให้เป็นจริง
เอ๊ะไหนบอกว่ามีหมอดูหมอดูจะมาดูเอายาจกซูมาไหม มีไม้เท้าหน่อยเชื่อดิ
ชุดนี้ ชุด คุณจะพูดแซงหา
ก็คุณอย่าพูดช้า
คุณก็
อาจารย์ครับดีแล้ว
สิ
ผมไม่ใช่พูดช้าผม
ครับ
อาจารย์อาจารย์ต้องสุขุมสิครับอาจารย์ต้องสุขุมไม่ด่าใครง่ายๆ
กำลัง ผม คือคือ
คุณน่ะช้า
อย่างนี้ครับ
พูดซะแทรกแทรกบางทีบางทีจังหวะเราเสียบางทีชัดชัดชาเป็น
อ๋ออ๋อ
ชัดชาเป็นลุมบ้าเป็นบิกินอย่างเงี้ยจังหวะเสียเราก็
อ๋อจังหวะที่ว่า
จังหวะอาจารย์เป็นยังไงฮะจังหวะอาจารย์
จังหวะแล้วแต่แล้วแต่
ให้อาจารย์มาทำนายความรักของเขาครับ
ทำไมครับพี่หอยทำไม
มีโอกาสแต่งงานกันไหมฮะ
เอางี้
ครับ
ก่อนจะทำนายดวงหรืออะไร เก็บของหน้าบ้านให้เรียบร้อยหน่อยแล้วเราอะ
ทำไมอะ
โอ้โหของกองเต็มบ้านเลย
ไปหนักหัว
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย แล้วไปเล่าเรื่องพวกนี้คนอื่นฟังได้ไง
เขา
ความ
ใครเขา
แฟน
รักความรัก
จะเชื่อ
เอางี้
อาจารย์
ความรัก
เขา
ความรัก
อิ่มอิ่มแล้วยัง
จะเขาจะ
ความรักก่อนเอาสัญญาณของผู้หญิงก่อน
อิ่มตัว
เออ
ผมต้องบอกอะไรบ้างในตัวเขา
สัญญาณตัว คุณเกิดวันอะไร
ผมเกิดวันจันทร์
ทำไมต้องตกใจอะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ทำไมอะ
เป็นยังไงมีอะไร
เดี๋ยวก็ลัคนามาอีก
วันจันทร์
มีอะไรมาเนี่ย
วันจันทร์เป็นคนเสน่ห์หน้าตาดี
เอ้ย
เฮ้ย
ผมเลิกผมไม่ดูหมออีกต่อไป แม่เป็น
ทำไมอ่ะ
แม่เป็นเรื่องโกหกสิเจอ
ไม่พี่ติ๊กแต่เขามีเสน่ห์พี่หอยมีเสน่ห์
เขามีเสน่ห์
เขามีเสน่ห์นะ
อ่า
เอ อ
เออเขามีเสน่ห์
คนเกิดวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์
ครับ
เออ
เป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามหมายถึงว่าตัวเจ้าตาเป็นคนมีเสน่ห์เวลาพูดจาใครก็มีคนสนใจ
จ้ะ
อ่า
แล้วเค้กส้มเกิดวัน
เออ
วันเสาร์
วันเสาร์สองเจ็ดเขาเรียกว่าคู่พัดผ้า
เฮ้ยเฮ้ย
หอยเกิดวันที่อะไร
ยี่สิบสองกันยา
อ่านหอยก่อนก็ได้ ยี่สิบสองเนี่ยเป็นสี่อยู่นี่
อืม
เกิดวันจันทร์
อยู่ไหนฮะ อยู่ไหนฮะ
นี่ไง อันนี้จะเอาฮาหรือจริงจัง
ไม่ชี้ดีกว่า
สองอยู่นี่สองอยู่นี่สี่อยู่นี่
จ้ะอืม
หอยเกิดวันจันทร์เนี่ยมีสัญญาณการการที่จะมีโอกาสมีโชคเรื่องเรื่องการแต่งงานนี่สูงมากสิบสองเมษาปีหกสี่ถึงหกห้าเนี่ยเขา
จ้าพี่ มีไหม
ปีนี้
มีโชคเขามีโชคเรื่องนี้เลย
อ๋อ
โชคเรื่องอะไรฮะ
เรื่องความรัก
เรื่องความรัก
เหรอ
อ่า
งั้นก็หลังจากเมษาไปก็มีสิทธิ์แต่งงานถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
พี่
ครับ
ลูกพี่ลงอ่ะมีดวงจะได้แต่งงานไหมเฟิร์นอ่ะ
เออ ไม่เกินสามเดือน
ได้แต่งงาน
แต่งงาน
ท้อง
ใคร ใครเป็นพ่อเด็ก
ตกไปคำหนึ่งอืดท้องอืด
อ๋อท้องอืด
อ๋อท้องอืด
ทำไมไม่พูดให้รวบไปเลยอ่ะทำไมอ่ะท้องอืดไม่ได้เหรอ
ใช่ นึกไม่นึกไม่ออก
ต้องขอโทษเขาด้วย
ว่าใจอืดท้องอืด
เอาขอโทษ
ลืม
เอ๊ะเค้กส้มหายไปไหนแล้วเนี่ย
ปีหน้าปีเนี้ยปีเนี้ยเขาโชคดีเรื่องคู่เรื่องแต่งงานมีโชค
ครับ
เอ้ยพี่หอย
โชคเรื่องพวกนี้
ขอบคุณครับ
หวังว่านะภายในปีนี้จะได้รับข่าวดีของพี่นะจ๊ะ
ขอบคุณพี่ติ๊กครับ
อืมขอบคุณ
ครับผมครับผม
ขอบคุณนะฮะ
พี่ติ๊ก
ครับผม
ครับผมอ้าวแต่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เรื่องเห่อนะครับลุงลงจะนำมาช่วงนี้เขาเห่ออะไรกันเขานิยมอะไรกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
จ้า ครับ